สวัสดีครับ กลับมาพบกับใครๆก็เข้าครัวนะครับ วันนี้ครับอาร์มจะชวนคุณผู้ชมนะครับมาทำน้ำจิ้มสูตรเด็ดกันนะครับ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ซึ่งสีน้ำจิ้มซีฟู้ดของวันนี้นะครับ เราจะใช้เป็นพริกขี้หนูสีเขียวนะครับ รวมกับผักชีด้วยนะครับ สีน้ำจิ้มนี่จะออกมาเป็นสีเขียวนะครับ รสชาติเนี่ยรับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับสำหรับส่วนผสมนะครับ เราไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง น้ำจิ้มซีฟู้ดของอาร์มนะครับจะมีด้วยกัน2สูตรนะครับ ซึ่งสูตรแรกนะครับ เราจะใช้พริกเขียวเป็นหลักนะครับ ส่วนผสมแรกครับ พริกขี้หนูเขียว ผักชีหั่นหยาบ น้ำตาลปี๊บ กระเทียม น้ำเปล่า น้ำมะนาว และเกลือป่นครับ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ foodtravel.tv ครับ สำหรับขั้นตอนแรกของเมนูน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ วันนี้ที่เราจะใช้เป็นน้ำจิ้มสีเขียวนะครับ เริ่มจากละลายน้ำตาลปี๊บของเรา วันนี้เราทำเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลาเราทานซีฟู้ดเนี่ยทุกคนก็จะแบบ ไม่ได้กินแค่นิดเดียวใช่ไหมครับ กุ้ง2โลหมึก2โลอะไรอย่างนี้ ซึ่งอาร์มกินคนเดียวได้สบายเลย อ่ะเราก็ใส่น้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าที่เราใช้นะครับ แนะนำให้เป็นน้ำต้มสุกนะครับ พักให้เย็นหรือพออุ่นๆก็ได้นะครับ จะได้ช่วยให้ น้ำตาลปี๊บของเราเนี่ยละลายง่ายด้วยนะครับ ถ้าใช้น้ำอุ่นๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราใช้น้ำต้มสุกเนี่ยครับ ก็จะเป็นการฆ่าเชื้อโรคในน้ำด้วยนะครับเผื่อแบบมีเชื้อจุลินทรีย์ที่ติดมากับตัวน้ำเปล่าเนาะ อ่ะสำหรับขั้นตอนนี้นะครับอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเดี๋ยวอาร์มนะครับคนน้ำตาลปี๊บนะครับให้ละลายแล้ว แล้วก็กลับไปดู แล้วก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับว่าทำอะไรต่อไป ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะใช้เครื่องปั่นนะครับในการทำน้ำจิ้มนะฮะซึ่งขั้นตอนแรกเราก็เอาน้ำตาลปี๊บนะครับที่เราคนไว้นะครับ ใส่ลงไปก่อนเลย เราจะให้เครื่องปั่นนะครับทำหน้าที่แทนเราเนาะ ใส่ลงไป ต่อไปก็เป็นเกลือป่นนะครับ อันนี้เราทำเยอะหน่อยทานกันเป็นครอบครัว ต่อไปก็เป็นน้ำมะนาวนะครับ จากนั้นก็เป็นกระเทียมครับ กระเทียมปอกเปลือก พริกขี้หนูเขียว ตุ๊บ และสุดท้าย ผักชี อันนี้ถ้าอยากให้สีเขียวมากๆก็เน้นที่ใบนะครับ แต่ถ้าอยากให้มี texture หน่อยก็เน้นที่ก้านนะฮะ เราใส่แค่นี้ก่อน แล้วก็สังเกตสีอีกที ตอนนั้นก็ใช้ความแรงนะครับ แรงสุดเลยนะครับทำให้ส่วนผสมเนี่ยบดละเอียดนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันครับ โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ สูตรพริกสีเขียวนั่นเองนะครับ หน้าตาน่ารับประทานมากนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถเลือกทานกับซีฟู้ดของคุณผู้ชมได้เลย ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลานะครับ แต่วันนี้พิเศษครับ อาร์มนะครับไปซื้อลูกชิ้นปลานะครับ ที่เป็นเจ้าประจำของอาร์มนั่นเองนะครับ ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรับรองอร่อยแน่นอนนะครับสำหรับอัตราส่วนนะครับ ก็สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ foodtravel.tv นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ